สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่รักในงานเกษตร รักในงานอาชีพ รักในการท่องเที่ยวนะครับ วันนี้ลองมุมสูงโดยที่ไม่เกี่ยวกับโดรนนะครับ ภาพมุมสูง เอามาฝากเพื่อนๆพอจะได้เห็นภาพชัดเจนด้วยเลยนะครับ เกษตรผสมผสานได้มาจริงไหม ถ่ายด้านล่างเดินวนไปวนมาแล้วก็บอกมี 2-3 ไร่จริงไหมครับ ถ้ามาอยู่มุมบนจะเห็นชัดมากเลยนะครับเพื่อนๆ พื้นที่ของผม ที่เห็นนี่ครับคือ อ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรี 50 ครับ เดิมที แปลงนี้จะใหญ่จะยาวกว่านี้นะครับ คือนี่ครับ ที่ถมดินมานี่ครับ ที่ถมดิน ขออนุญาตอธิบายไปเรื่อยๆเลยนะครับ ทุกวันนี้ถมดินลามเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เพิ่งถมปีนี้ด้วย อ๋อข้ามปีใหม่มาแล้ว ปีที่ผ่านมานะครับ ก็คือแปลงนี้จะยาวไปถึง เกือบเสาไฟนั่นนะครับ บังเอิญความเจริญมาอะไรมาก็เบียดบัง ชีวิตเกษตรกรครับ ก็คือ ผมกำลังสร้างบ้านเช่าประมาณนี้นะครับ บ้านเช่าผมทำคลิป ใครต้องการติดตามเดี๋ยวทำตามไปดูเลยนะครับ โดยที่ผมก็ไม่มีความรู้เกี่ยวกับบ้านเลยนะครับ ครั้งแรกด้วยครับ สั่งอุปกรณ์มาอะไรมาทีละอย่างสองอย่าง ข้ามเรื่องเลยนะครับ เดี๋ยวมาดู เกษตรเราต่อเลยนะครับ อ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรีครับ50แล้วที่เหลือเป็นแถวอยู่นี่ทำไมถึงไม่ตัด อันนั้นเป็นสีสำโรงหนึ่งนะครับ จะเป็นแบบ ต้นเขาไม่สูงแต่ลำเขาอวบ เป็นพันธุ์ที่วิจัยได้ยังไม่เกิน 3-4 ปีนะครับผ่านการวิจัยนะครับแล้วถัดจากสีสำโรงมานี่ตัดไปแล้วคือ สองแถวนั่นคืออะไรเอ่ยสิงคโปร์นะครับ ให้เพื่อนดูไป ตามกันไปนิดๆน่ะริมทางนั้นก็คือ มีมะละกอเป็นแถวๆเป็นหย่อมๆไปครับเป็นรอบนอกไปนะครับแล้วปลูกมะม่วงไว้ด้วยนะครับอย่างที่บอกว่ามะม่วง ผมปลูกหลายต้นถ้าไปดูคลิปย้อนหลังนะครับมีแดงจักรพรรดิมีน้ำดอกไม้สีม่วงสีทองอะไรประมาณนี้ครับ แล้วที่ใกล้ๆกันมาก็จะเห็นต้นมะม่วงนะครับ คือผมทำสวนมะเขือด้วย สวนมะเขือตรงนี้เดิมทีก็คือ ไปถึงนี่เหมือนกันครับกระโดนถมดินเหมือนกันครับ มะเขือแปลงนี้ยังไม่ได้ทำสาวหมดนะครับ ผมทำสาวเฉพาะ ที่เห็นห่างๆนะครับ ผมปลูกฝรั่งกิมจูไว้ด้วยครับ ฝรั่งกิมจูคือปลูกพร้อมๆกับมะเขือ แล้ว มะเขือโต เราเก็บผลผลิตมะเขือก่อน ฝรั่งเขาก็ยังอยู่ครับ แต่ถึงไม่โตเร็วก็โอเคครับ เรา 4-5 เดือนเราคงจะไปคาดหวังเขาไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ฝรั่งกิมจู ก็จนเก็บมะเขือจนใกล้โทรมนะครับ จะเห็นยอดฝรั่งโผล่แล้วนะครับ ฝรั่งกิมจูโผล่แล้วนะครับ ตรงไหนอีกเอ่ยที่เห็นเป็นสีเหลืองๆนั่นนะครับ ก็คือ ค้างผักไห่หวานนะครับ ผักไห่หวานที่บอกว่า1 เดือนได้เก็บผลผลิต เอาเป็นว่าพื้นดินของผมว่ายังไม่ได้ครับ จริงๆเหมือนกับพี่ๆท่านนึงเขาว่าเดือนเศษๆได้เก็บ ผมว่ามาเอาน้องเขามาปลูกอยู่ประมาณ กลางเดือนมกราครับ นี่อยู่ตอนนี้อยู่ประมาณเท่าไรเอ่ยมาประมาณนะครับ ที่ผมถ่ายเนี่ยคือวันที่ เท่าไหร่นะวันที่8ที่9แล้วนะครับ วันที่9ครับ มีนาคม2567ครับ เดือนครึ่งกว่าแล้วครับเขายังไม่ไต่ค้างเลยนะครับใกล้ๆสีเหลืองนั่นถัดไปก็คือโหระพาครับโหระพากะเพรา แล้วริมนั้นก็จะเป็นมะละกอ นี่คือแปลงนี้คือ2 ไร่นะครับที่เคยบอกว่า2 ไร่ไม่จนนะครับแปลงนี้เป็นบุกเบิกใหม่เพราะว่าผมซื้อ ต่อจาก ทิวเขียวๆมานี่นะครับเหมือนกับ เขายังไม่เขียวมากนะครับเพื่อนๆแล้วดูถัดไปที่เห็นสีเขียวนะครับผมเคยลงไปนะครับ มีมะนาวมะม่วงลิ้นจี่ลำไยมะละกอครับ แล้วก็ผักหวานป่า ที่เคยทำคลิปให้เพื่อนดูนะครับ ชายล้วนจะเป็น ผักหวานป่าโครงการ160ต้นนะครับ ประมาณเชียงเอวแล้วนะครับเพื่อนๆแต่อยู่มุมสูงอาจจะเห็นน้อยหน่อยครับ แล้วในป่ามะเขือนี่กับ ริมนั้น ผมลงไปประมาณ1,000 ต้นนะครับถามว่าพื้นที่แค่นี้จะได้1,000 ต้นจริงไหม ผมลงจริงครับ ความยาวฟุตเดียวก็มีครับ ฟุตเดียวคืบเดียวฟุตเดียวเพราะว่าผมเอา เมล็ด ผมทำคลิปไว้แล้วนะครับอยู่ใกล้ๆนะครับเมล็ดผักหวานป่าต้นที่ของสูงครับเขาให้เมล็ดครับ คือเรามีเมล็ดของเราเองนะครับผมปลูกถี่เลยนะครับ ตายมั่งรอดมั่งก็ช่างเขาเพราะว่าในเมื่อฟุตหนึ่งถ้าเกิดต้นนี้ตายห่างไปอีกหน่อยก็ไม่เกิน60 เซนก็ยังรอดอยู่นะครับเดี๋ยวอีก3 ปีครับแถวนี้จะมีผักหวานป่าเพิ่มนะครับเพื่อนๆตอนนี้ยังมีอากาศร้อนครับ อ๋อ นี่ไง ใต้สแลนสีเขียวๆนี่ครับ จริงๆก็ออกได้แล้วนะครับ เพราะว่ามีมะม่วงเป็นร่ม มีต้นมะเขือเป็นร่มครับ มะเขือชุดนี้เดี๋ยวจะทำสาวต่อนะครับ มีแปลงใกล้ๆ ฟากแทงน้ำน่ะทำสาวไว้แล้วนะครับ คลิปย้อนหลังไม่เกิน1 เดือนไปดูกันได้นะครับ ตัดทิ้งแล้วรดน้ำให้น้ำเขานะครับ เกษตรผสมผสานนะครับเพื่อนๆมุมสูงผมลองทำดูเล่นๆนะครับ ให้เห็นภาพจริงด้วยครับ แปลงอยู่ที่เขียวๆนั่นก็คือ2 ไร่ครับขาด1 งานเป็น2 ไร่นะครับ อยู่ประมาณ1 ไร่ 3 งานครับ แต่ผมก็ทำคลิปว่า2 ไร่ไม่จนก็ คือโดยประมาณนะคือ2 ไร่ถูกแบ่งขายไป1 งานก่อนหน้านั้นแล้วก็เลยเหลือ1 ไร่ 3 งานครับ อยู่ได้นะครับเพื่อนๆลองทำเกษตรผสมผสานกันดูนะครับ คนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ